สวัสดีครับพบกับผมโจนะครับวันนี้จะมาดูไพ่ทาโร่ให้กับชาวลัคนาราศีต่างๆนะครับในเดือนเมษายน 2565 วันนี้เราจะใช้ไพ่ที่ชื่อว่า Mystic Dreamer Tarot มาดูให้นะครับอันนี้จะเป็น box set นะครับ คือ box set นี้ก็จะประกอบด้วยกล่องแล้วก็ภายในก็จะมี หนังสือนะครับ แล้วก็ตัวไพ่นะครับอันนี้เป็นด้าน หลังไพ่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาสับไพ่แล้วดูกันเลยนะครับ คลิปนี้เป็นของชาวราศีเมถุนดูดวงในเดือนเมษายน 2565 นะครับ เรื่องการงานได้ไพ่10เหรียญดีมากนะครับแสดงว่างานคุณเนี่ยจะนำรายได้ที่ดีฐานะที่มั่งคั่งมาให้หรือเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็จะถูกโฉลกนะครับ ส่วนใบที่2การเงินได้ไพ่ห้าคทานะครับการเงินก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับมีความ ขัดแย้ง ในการลงทุนต่างๆนะครับถ้าเกิดสมมุติว่ามีการลงทุนกับคนแวดล้อมกับเพื่อนเนี่ย ก็อาจจะมีความขัดแย้งกันนะครับยังไม่ใช่จังหวะที่เหมาะสมเท่าไหร่ ส่วนความรัก The Fool เนี่ยอาจจะหมายถึง การเริ่มต้นความรักใหม่ๆเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับก็เป็นไปได้ว่าสำหรับท่านที่ยังโสดก็น่าจะพบความรักที่ทำให้ รู้สึกมีความสุขขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ สุดท้าย สุขภาพได้มหาดเล็กดาบมหาดเล็กดาบเนี่ยจะแทนบุตรบริวารเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็น่าจะต้องดูแลสุขภาพของบุตรบริวารน้องสาวน้องชายคนที่ วัยเด็กกับเราไว้ด้วยนะครับ ก็จะขอจบคลิปของชาวราศีเมถุนเท่านี้นะครับขอให้ชาวราศีเมถุนโชคดี ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ